ไม่ได้
อันนี้ด้วยนี้ด้วยชีวิตเอาเลยครับพี่เข้าเลยอันนี้อันนี้อ่ะที่ได้เลยแอคแอคใหม่แอคใหม่แอคตรงนี้ได้ไหมแอคนี่ไง ของจริงอ่ะ
นี่มาลาออกจากพรรคมาลาออกจากพรรคต้องมายื่นที่นี่ต้องมายื่นที่นี่
ชูวิทย์ครับรบกวนโชว์เอกสารให้หน่อย
เดี๋ยวครับหันมาเลยครับโอเค
เยี่ยมเลยครับ
สวย
มาถึงเคาน์เตอร์ก่อนเลยเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ค่ะสำเนา
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยพอแล้วไม่คุณเมื่อยแล้วกล้อง ผมก็จะไปดูเฮ้ยอยู่ไหนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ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 โต้งไอไอไออ้ามา
นี่ครับ
โอเคครับขยายคุณออกก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่กกตที่รักและเคารพ ผมนายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ ผมขออนุญาต
ไม่ต้องเข้าครับไม่ต้องเข้ายื่นขนาดนั้นครับ
มายื่น เอ่อถ้าท่านจะกรุณานี่อยู่ซองจะให้ผมจ่ายไว้ในซองนี่เป็นเอกสารนี่เป็นจดหมาย ชุดนี้จะมีพร้อมกับเอกสารซึ่งจะให้กกต
อันนี้ตัวจริงนะคะ
ครับอันนี้จะช่วยจะให้ท่านช่วยลง ไล่รับไว้ ขอบคุณมากครับ
ฝั่งขวาด้วยครับฝั่งขวาด้วยครับ
เฮ้ย
บัตรประชาชน
บัตรประชาชน
เอาอย่างอื่นก็ได้ไปไปขับขี่ก็ได้
มีมี
ได้ได้อะไรก็ได้
ไอ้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  โอ้โหอยู่ที่รถนู่นเลย มีมี อะไรครับ มีมีมี ที่รถ
แบบอย่างอื่นก็ได้มั้ง ไปขับขี่ก็ได้
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฝ่ายกิจการทั่วไปนะท่านผู้ชม กกตนะท่านผู้ชม อยู่ในระหว่างการยื่นเอกสารนะฮะ เพื่อตรวจสอบ พรรคภูมิใจไทยนะ
จะไปส่งมาใต้ลืมบัตรลืมบัตร
ณขณะนี้เดี๋ยวรอ
ลืมบัตร
บัตรประชาชนสักครู่นะท่านผู้ชม ต้องใช้เอกสารยืนยันระบุตัวตนราชการนะ ในการยื่นเอกสารในครั้งนี้นะฮะ
นี่เกรงใจคุณนะเนี่ย พูดเกรงใจคุณเมื่อยคอนะ
ไม่ไหวลงไม่ไหวไหว
ไม่ง่ายสักวัน
เอาบัตรมาแล้วเอาบัตรมาแล้วครับ บัตรมาแล้วครับ
แป๊บเดียวเรา
เอาให้ออกมาเลยออกมาเลย
วิ่งไปเอา
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
นะ ขอบคุณนะครับ
ขอท่านยื่นก่อนก็ได้ครับ
ตัวเลขหน่อยครับ ยื่นขวาหน่อยยื่นขวาคือเลขปั๊มหน่อย
ตัวหันหน้า
สามศูนย์
หันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางนี้ครับเออ
เก้าหนึ่งสามศูนย์
เลข เลขที่ เลขที่เลขที่เก้าหนึ่งสามศูนย์ สิบเจ็ดมีนา
มันคดีใหญ่มันเลยต้องทวน
เก้าหนึ่งสามศูนย์สิบเจ็ดมีนา
ขอด้านนี้ด้วยครับ
หกหก เวลาสิบสี่นาฬิกา
คิดดูแล้วกันนะ เอาเก้าบวกหนึ่ง เป็นอะไร
เป็นสิบ
แล้วแม่งบวกสามเป็นสิบสาม มึงซวยแล้วมึง
เวลาสิบนาฬิกา เออหันไปฝั่งนี้ โอ้
เขาเป็นถือว่าเป็นการยื่นหนังสือวันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะเจ้าหน้าที่
ตัวเลขกลมๆเลยเนาะสิบสี่นาฬิกาเก้าหนึ่งสามศูนย์ สิบเจ็ดมีนาสองห้าหกหก โอ้ เรียน
ว่าไม่แน่
เรียนประธาน
โอ้ย
เรียนประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เก่งแต่ในพรรคนะถูก เอามาข้างนอกสิ มาเจอกัน นะไปวางแผนอะไรกันไว้เหรอ จะล้มชูวิทย์เหรอ
ค้างไว้หน่อยค่ะค้างไว้หน่อยค่ะไทยรัฐไม่ได้ค่ะทางโน้นค่ะทางโน้นค่ะ
เอาเลย
พวกแม่ค้าเขาบอกไม่ใช่ภูมิใจไทยหรอกภูมิใจใครวะนะ
แม่งพัง พังโดยไม่รู้ตัว โอ้ย ไปโคราช อะไรนะ เอาไปร้านอีกกูร้องไง
โอ้
อ้าวโอเคนะคุณเมื่อยแล้วผมก็จะไปดูบุหรี่
พี่พี่มือสั่นหมดแล้วพี่
พอแล้วพอแล้ว
พวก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  พวก
ภาพภาพยื่นหน่อยน้อง
อ้าวภาพยื่นภาพยื่นภาพยื่น
ด้านด้านนี้ครับ
ภาพยื่นนะท่านผู้ชม
ภาพประจำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เอียงเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาได้ เอียงทางโน้นก่อนเออ
ขอมาทางนี้บ้างไฟโชว์
ตอนนี้ตอนนี้เออเอียงด้านนี้แล้วค่อยมาเอียงด้านนี้ ตอนนี้ผู้สมัครสสเพื่อไทยกำลังเตรียมลาออก ภูมิใจไทยกำลังเตรียมลาออกแล้ว ไปหาพรรคใหม่ ยังมีเวลาอยู่นี่
อืมใช่
ต้องต้องต้องหาลาออก
ทางนี้ด้วยครับ
อ่าตอนนี้อ่าหันทางด้านนี้บ้างครับ ทางนี้บ้างครับ
โอ้โหเมื่อยมากจัง
ไปก่อนนะครับ
ตะคริวกินมือจ้ะเจ๊
เอากันเลย
มาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะสำหรับ
อ่าโอ้
บัตรประชาชนนะท่านผู้ชม
บัตรประชาชนบัตรประชาชนบัตรประชาชน
ยังครับ รอบัตรประชาชนมา
ยังก็ใส่ใส่ในกระเป๋ากางเกงหน่อยสิ ใส่กระเป๋าตังค์ก็ยังดี โอ้มันกับบัตรไปบัตรประชาชนอะไรมาอยู่ในนี้โอ้เอาเอา เออ เออ ทั้งผู้สมัครภูมิใจไทยทั้งผู้จะเลือกภูมิใจไทยคิดหนักแล้วตอนนี้ กูเปลี่ยนพรรคแน่ๆโอ้ย สงสัยกูต้องเปลี่ยนพรรคแน่ๆงานนี้ ยังมีเวลาด้วยนะ
ทะเบียนสมรสเหรอ เอ้ยคนไหนอ่ะ
เก้าหนึ่งสามศูนย์
เก้าหนึ่งสามศูนย์
เหลือสิบสาม
สิบ เก้าหนึ่งสามศูนย์เวลาสิบสี่นาฬิกา
ไป ไปกินน้ำกันไป
อ่ะ
ตอนนี้
โอเคท่านผู้ชมครับ
ไปหากาแฟกินกัน
ตอนนี้ผู้สมัครผู้สมัครเตรียมหาพรรค
ก็เป็นการยื่นเอกสารเพื่อตรวจสอบ
กินกาแฟกัน
พรรคภูมิใจไทยนะท่านผู้ชมฮะของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะท่านผู้ชมฮะศูนย์ราชการอาคารบีนะครับ วันนี้สื่อมวลชนก็มาอย่างล้นหลามนะท่านผู้ชมฮะขออภัยในเรื่องของสัญญาณภาพสัญญาณเสียงด้วยนะท่านผู้ชมฮะเออไม่แน่ใจว่า บริเวณที่ศูนย์ราชการแห่งนี้นะท่านผู้ชมฮะสัญญาณ คุณภาพของสัญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดนะท่านผู้ชม